เธอได้ยินผู้คนร้องไหมร้องเพลงนั้นในผู้คนข้างโกรธนี่คือดนตรีของผู้คนที่จะไม่เป็นทาสใครอีกแล้ว
หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะทมกลายเป็นทางเพื่อมวลชน
รอบที่แล้วเราคุยเรื่องประเด็นกฎหมาย รอบนี้เราจะพูดประเด็นชอบธรรม เพราะว่าในทัศนะดิฉันประเด็นความชอบธรรมเนี่ย ของการยุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ย มันก่อให้เกิด ปฏิกิริยา ดังที่เราเห็นอยู่ ซึ่งนักศึกษามหาลัยจนกระทั่งไปถึงโรงเรียนได้ออกมา ในระบอบประชาธิปไตยนั้นเนี่ย จะไม่มีการยุบพรรคการเมือง พรรคการเมืองจะถูกยุบ ก็ต่อเมื่อประชาชนไม่สนับสนุน ดังนั้นหมายความว่าอะไร นะการที่มีออกกฎหมาย การที่มีการยุบพรรคการเมือง โดยที่ ไม่ใช่เกิดจากประชาชนไม่สนับสนุนนั้นเนี่ย ก็แสดงว่าการปกครองในขณะนี้นี่เป็นการปกครองที่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยจริงดังนั้นในขณะนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะปัญหาความชอบธรรม และปัญหาความชอบในกฎหมาย ของการยุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ยจึงเป็นเรื่อง สำคัญมากก็มีปฏิกิริยาลูกโซ่ ของนักศึกษามหาวิทยาลัย และเวลาที่เราอ่านคำแถลงการณ์ เขาก็พูดชัด เขาพูดชัดในลักษณะที่เขา มีปัญหาไม่เห็นด้วย นะมีปัญหาความไม่เชื่อมั่น ในวิถีทางการเมืองการปกครองปัจจุบัน แต่พูดง่ายๆว่าเขามองไม่เห็นอนาคตเพราะว่าที่แล้วมาเนี่ย ยังมีความพยายามจะอดทน คิดว่ามีพรรคการเมืองโดยคนรุ่นใหม่ ซึ่งเขาอาจจะเชื่อมั่น จะถูกปลูกฝังตั้งแต่คนรุ่นเก่าพ่อแม่หรือสิ่งแวดล้อมหรือปฏิบัติการ ไอ โอ อย่างไรก็ตาม ดังนั้นพอมีพรรคการเมืองซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณทักษิณเลยแล้ว เขามีความเชื่อถือในตัวผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรไม่ว่าจะเป็นคุณปิยบุตรก็ตาม มันก็ประหนึ่งเป็นความหวังแต่ว่าปรากฏการณ์ที่มีนักศึกษาออกมามากตัวนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งยืนยัน นะฮะเดนคิดว่าคงไม่ต้องไปมองว่ามีใครอยู่เบื้องหลัง นะเพราะเบื้องหลังของการออกมานั่นก็คือปัญหาของ อันนี้เป็นฟางเส้นสุดท้ายในทัศนะเดนนะ แต่เมื่อมันมีปัญหาของการยุบพรรคอนาคตใหม่ ไม่ว่าจะในประเด็นความชอบด้วยกฎหมาย ไม่ว่าจะในประเด็นด้วยความ ชอบธรรม ในฐานะพรรคการเมือง ที่เขามักจะพูดเสมอ ว่าเป็นตัวแทนของประชาชนหกล้านกว่าคน นั่นก็เคารพในคำวินิจฉัย นะฮะแต่ว่าหลายคนก็ข้องใจว่า หลายท่านที่มากันเนี่ย ใน ในคณะ นะฮะศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย ถ้าพิจารณากลับไปเนี่ยความชอบธรรม ก็มีปัญหาเพราะว่าที่มาท่านนั้นเนี่ย ยังมีความสัมพันธ์ กับผู้สืบทอดอำนาจ แล้วมาเป็นรัฐบาลขณะนี้อยู่ เองดังที่เรียนได้พูดถึงมาตราสี่สิบห้ามาตราสี่สิบห้าเขียนไว้อย่างนึงแต่ในคำวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย มันไม่เหมือนกัน ดังนั้นมันจึงมีคนมีความเห็นว่า เป็นการตีความ ของคณะศาลรัฐธรรมนูญเอง จนกระทั่งทำให้เกิดปัญหายุบพรรคได้หรือเปล่า ก็แสดงว่าการเมือง และรัฐธรรมนูญพร้อมทั้งองค์ประกอบเช่นองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ได้อยู่ในระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจเป็นของประชาชน
เลือดศัตรูต้องหลั่งด้วยแรงพลังเลือดไทยระดม เมืองไทย
ในมาตราสี่สิบห้า ตัวนี้ที่ดิฉันถือว่า สำคัญมากเพราะในมาตราสี่สิบห้าที่ตีความว่าการให้กู้เงินเกินสิบล้าน นะ อันนี้เนี่ยถือเป็นการบริจาคแล้วก็ ถ้าดูในคำพิพากษาจะมีทั้งสองตอน ก็คือว่า ต่อไปนี้พรรคการเมือง ที่จะนำไปสู่ข้อสรุปว่าทุนหรือกลุ่มทุน จะ มาตั้งพรรคการเมืองไม่ได้ นะ เพราะว่าในการตีความ ที่เราเคยพูดว่าในมาตราสี่สิบห้านั้นเนี่ย เราบอกว่าทั้งครอบงำและชี้นำในทัศนะเดียวกันมาตราสี่สิบห้าเขียนสำหรับคนนอกพรรค แต่ขณะนี้คุณธนาธรเป็นคนในพรรค เขาบอกว่าป้องกัน ไม่ให้คนนอกพรรคมาครอบงำหรือชี้นำแต่ว่าในการตีความนั้นเนี่ย ก็กลายเป็นว่า เดี๋ยวอ่านจากคำวินิจฉัยเลยนะคะ ในที่ท่านอ้างมาตราเจ็ดสิบสองนั้นเนี่ยท่านบอกว่าไม่ถูกครอบงำ หรือบุคคลถูกบุคคล นะ ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกชี้นำครอบงำ แต่ว่าที่สำคัญนั้นเนี่ยท่านมาบอกตรงนี้ที่ทำให้เรามองว่านี่จะเป็นบรรทัดฐานใหม่คือ ป้องกันไม่ให้พรรคการเมืองเป็นธุรกิจการเมือง หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาศัยความได้เปรียบทางการเงิน มาเป็นผู้บงการพรรคแต่เพียงผู้เดียวหรือกลุ่มเดียวได้ กลุ่มด้วยนะ รัฐสภาจึงตราพรบว่าด้วยพรรคการเมืองขึ้น เป็นกฎหมายตามมาตราสี่สิบห้า บัญญัติไว้ซึ่งแดนมองว่ามาตราสี่สิบห้าก็พูดถึงคนนอกพรรคที่ท่านพูดเนี่ยท่านพูดตามเจตนารมณ์มาตราสี่สิบห้า เพราะว่ามิฉะนั้นจะส่งผลให้พรรคการเมืองถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ ส่วนตนโดยมิชอบด้วยกฎหมายของผู้บงการหรือมีอิทธิพลเหนือ พรรคการเมือง อันนั้นน่ะเป็นการกำหนดกติกามันยิ่งกว่าครอบงำนะ ยิ่งกว่าชี้นำแต่เป็นการบังคับ เพื่อลงโทษ แล้วบังคับเพื่อลงโทษเนี่ยถ้าเรายังต้องใช้รัฐธรรมนูญนี้ แล้วก็ทุกอย่างเป็นไปแบบนี้
ประหารชีวัน ศรัทธายังมั่นเสมอ
มันก็นำไปสู่ข้อสรุปอะไรก็คือข้อสรุปว่า นายทุนกลุ่มทุน มาตั้งพรรคการเมืองไม่ได้ ยังอยากจะเรียนว่า ประวัติศาสตร์ของระบอบเสรีประชาธิปไตย เป็นประวัติศาสตร์ ของ การเมืองของชนชั้นใหม่ ซึ่งมีทั้งนายทุนมีทั้งชนชั้นกลาง มีทั้งกรรมกรผู้ใช้แรงงาน เพื่อดึงอำนาจ ซึ่งมาจากขุนนางอำมาตย์นั้นเนี่ย มาให้ประชาชน ดังนั้นกลุ่มทุนเนี่ย จึงเป็นกำลังสำคัญ ของการเมืองในระบอบประชาธิปไตยท่านบอกแล้วว่าถ้าคุณจะเป็นอำมาตย์ คุณจะเป็นพวกอนุรักษ์นิยมก็เป็นให้มันฉลาดหน่อย คุณก็ทำพรรคการเมืองให้มัน เก่งๆขึ้นมา ไม่ใช่เอาแต่ป้อนกล้วย ให้งูเห่าหรือไปเขียนกติกาที่ไปดักทางและสุดท้ายประเทศหายนะขณะนี้เนี่ย เรากำลังอยู่ในวิกฤตนะคะ วิกฤตการเมือง วิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตสังคม กำลังจะมีปัญหาเรื่องโรคระบาดทั่วโลก มันต้องการ นะรัฐบาลและนักการเมือง ที่มีวิสัยทัศน์ที่มีความเฉลียวฉลาด และก็มีความสามารถในที่จะทำงานในเวทีโลกได้ ไอ้นี่มันย่ำน้ำจมอยู่กับรัฐประหารแล้วก็ เตะตัดขากันเอง คนดีๆขึ้นมาไม่ได้ เพราะนั้นเดนเข้าใจในสิ่งที่นักศึกษาออกมา อย่าไปคิดว่ามี พรรคการเมืองหรือมีนักการเมืองอะไรไปอยู่เบื้องหลังนะคะ ดังนั้นคิดว่า เขาฝากความหวัง คนเหล่านี้เขาเลือกตั้งได้นะ เขาฝากความหวังไว้กับพรรคใหม่ ที่มีนักการเมืองรุ่นใหม่ นะเขามีความเชื่อถือมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินและผลประโยชน์เลยมันเป็นเรื่องอุดมการณ์ชัดๆแต่เมื่อมันถูกยุบไป ความหวังเขาก็หมดฉันบอกได้เลยว่านี่คือฟางเส้นสุดท้ายไม่ใช่เงินของอนาคตใหม่ ไม่ใช่เงินของทักษิณ ไม่ใช่เงินของธนาธร แต่มันคือปัญหาจุดยืนและอุดมการณ์ที่เขาต้องการประเทศ ที่ มีอำนาจเป็นของประชาชนและเขามีความเชื่อมั่น ว่าอนาคตเขาจะต้องดีกว่านี้เพราะนั้น ความชอบธรรม ของปัญหาการยุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ย มันสร้างแรงกระเพื่อม ในการที่ นักศึกษาประชาชนเนี่ยจะออกมา อย่าโทษใคร ท่านทำของท่านเองทั้งนั้นค่ะ
เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญเผด็จการจงพินาศ
ลูกไทย ห้าวหาญสู้เผด็จการทารุณไม่เคยไว้วัน เผด็จการประหารชีวัน ศรัทธายังมั่นเสมอจนสิ้น